การกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธรรมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า
ได้ขวนข
วายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาหิสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเท
กุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้า ในการต่อไป
อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยนิ ติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ อันธมยังธรรมาธิกิติงกโรมะเส สวากขาตตาทิคุณโยทวเสนะสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปาคปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลตปัตนาตถาคาริคารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหาราวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องกำจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณะเข มมุตตมัง พระธรรมใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว มัสสะหัสมิทาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขาสกาตาจะ วิทาตาจะหิตสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และ
ทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเทมิ สรีรันทีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจริสามิ กัมมัสเสวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตาม
ซึ่งความเป็น
ธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังบุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม โมปฏิกานาตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเลสังวริตุงวธรรมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมใน การต่อไป
การต่อไป อันธรรมยังสังฆานุสตินัยังกโรมะเส สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาว
สา วก
กสังโฆ
สังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว
อุชุปฏิปันโน
ปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สา วกสังโฆ สงฆ์สาว
วกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
กของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สงฆ์
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเกตั
โลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ อันธรรมยังสังฆาธิกีติงกโรมะเส สัทธัมมโต สุปฏิปฏิคุณาภิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาภิโต อริยปุคคลสังฆเสโต เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก สีลาธิธรรมปวราชยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยกับมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตัมมริยานาคนังสุสุทาน ข้าพระเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆ โยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสหาสมิทาโสวา สังโฆเมสา มิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขังสทาตาจา หิทาตาจาหิกัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และทรงไว้ซึ่ง
ประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิ สรีรันชีวิตันติทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเจนะ วัตยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
สัง
ฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง
ข้าพเจ้าผู้
ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเต ชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเกกุกัมมังปะกตังมยายัง
การหน้า
ติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันนาตุอัจจยันตัง
ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
การัน
ตะเลสังวริตุงวาสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป ต่อไปเปิดไปหน้ายี่สิบแปด ภาคสองสวดมนต์พิเศษบางบท อันธรรมยังติสรณคมนาปาทังพนามะเส พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ อันธรรมยังอัฏฐสิกขาปทปาทังปนามะเส ปานาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอา สิ่งของ ที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้วอาพรหมจริยาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการกระทำอันมิใช่พรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพของเมา มีสุราและเมรัยเป็นต้น อันเป็นที่ตั้งของความประมาท วิกาลโภชนาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัจจนะมาลากันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฟ้อนรำ ขับเพลงการดนตรี การดูการเล่นชนิดเป็นข้าศึกต่อกุศล การคัดทรงสวมใส่ การประดับการตกแต่งตน ด้วยพวงมาลาด้วยเครื่องกลิ่นและเครื่องปัทา อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ อันธรรมยังทวติงสาการปาทังปนามะเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แล อุทังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัสกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานาปกาลสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสา ผมทั้งหลายโลมา ขนทั้งหลายนาขา เล็บทั้งหลายทันตา ฟันทั้งหลายตาโจ หนัง มังสังเนื้อ นา โร เอ็นทั้งหลาย อาทิ กระดูกทั้งหลายอาทิมิชังเยื่อในกระดูก วะกังไต อาทยังหัวใจ ยะกะนังตา กิโลมะกังพังผืดปีหะกังม้าม ปะภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะกุณังไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ กาลิสังอาหารเก่า กังน้ำดี เสมังน้ำสะเล บุโค น้ำหนองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อาสุ น้ำตา วาสา น้ำเหลืองเสโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำเมือกลาสิกา น้ำเลือดหล่อคอ โมตังน้ำโม มัทะเก มัทะลุงคางเยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ อิติ ดังนี้แล อันธรรมยังเขมาเขมาสรณทิปิตาคาทายโย พนามเส พาหุงเวสารนังยันติ ปะภะกานิวนานิจา การามารุขเจตยานิ มานุสาปยตาจิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้ อารามและรุกขเจดีย์บ้านเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมัง สัพพทุกขังปมุญจติ ใช่สรณะอันเกษมลอยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจาก